ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกัน ขอบคุณ fan art ที่วาดให้กันด้วยนะครับ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการเอาฟองน้ำเนี่ยมาขึ้นเป็นโครงนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะใช้โฟมยางขนาด เอ สี่ สีขาวความหนา สามมิลลิเมตรครับ ผมก็ใช้ตัวแบบตาเนี่ย ผมก็วาดทับลงไปในโฟมยางนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ใช้วงเวียนนะครับในการวาดช่องตาที่ผมจะเจาะนะครับผม ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะใช้ไม้บรรทัดฟุตเหล็กวัดความกว้างของตัวโฟมยางให้ได้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับต่อเส้น ก็คือว่าผมจะทำตัวขอบนอกนั่นแหละครับ ก็ตัดจำนวนตามที่ต้องการเลยครับ ผมก็ได้อ่าทิ้งปืนกาวไว้เพื่อให้ปืนกาวเขาได้ร่อนเต็มที่นะครับ ก็ขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้กรรไกรนะครับในการตัดขอบออกนะครับ ก็คือเอาตัวที่เราวาดเอาไว้นะครับ ก็ขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้คัตเตอร์นะครับในการคว้านเอาตรงกลางออกนะครับ คือเราจะไม่ใช้ตรงกลางเราใช้แค่ขอบนอกนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาผมจะใช้กาวนะครับ เป็นกาวร้อน ก็คือเนี่ยครับ เป็นกาวร้อน สาเหตุที่ผมใช้กาวร้อนเพราะว่ากาวร้อนเนี่ยมันติดได้ไวแล้วก็แห้งกว่านะครับ ซึ่งมันต้องใช้เทคนิคพอสมควรเลยนะครับ ถึงจะใช้กาวร้อนในการติดโฟมยางได้นะครับ ผมก็ค่อยๆติดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมใช้กาวร้อนหรือกาวแท่งเนี่ยมันติดแล้วมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นทางด้านของกาวร้อนหรือกาวขวดนะครับ ในการติดโฟมยาง เพราะว่าเขาจะได้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็จะได้ทนทานมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะใช้ตาข่ายที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นตาข่ายสีดำ ผมได้พ่นฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวไว้แล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้เทปกั้นพ่นนะครับ ตัดเป็นทรงกลมเพื่อที่จะทำเป็นลวดลายของดวงตานะครับ พอเราตัดให้เป็นทรงเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแปะไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งของตัวแผ่นตาข่ายที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ทำสองชิ้นเพื่อทำสองข้างนะครับ แต่ผิดพลาดนิดนึง อ่ะ เตรียมสีเรียบร้อยแล้วก็ไปพ่นกันเลยครับ ถึงเวลาพักทำงานผมขออนุญาตเดินมา มาเจอกับเจ้าตัวเล็กนะครับ เจอกับเจ้าตัวเล็กเสร็จปุ๊บผมก็เดินไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วทีนี้ผมก็โอเคนะครับ ได้เวลาพักผ่อน ว่างลงนั่งลงที่เก้าอี้ พร้อมกับเล่น War Thunder ฮ่า แล้วมาสุ่มกล่องดีกว่าว่าเราจะได้อะไร มา มาดูดิ สุ่มกล่องได้อะไร ได้เงิน โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตี War Thunder แป๊บนึงครับ โอเค หลังจากที่เราพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือพ่นสีเป็นพื้นสีแดงนะครับ แล้วก็จุดสีดำ จะสังเกตได้ว่าจะมีลูกมือมานอนเฝ้าด้วยนะครับ อ่าโอเค ขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการใช้คัตเตอร์นะครับ แกะตัวเทปกันพ่นออก ก็คือเตรียมที่จะติดขอบตาแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวตาเนี่ยครับ เช็คดู แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตัดครับ ตัดออกมาเป็นส่วนเพื่อที่เราจะได้ติดอย่างสะดวกนะครับ แล้วก็เช็คระยะเช็ควัดอะไรนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้กาวแท่งนะครับ ในการยิงยึดไว้ก่อน เพื่อที่ผมจะได้ตัดขอบง่ายๆนะครับ ก็คือการยิงยึดนี่ก็คือแค่ยิงยึดแบบให้เข้าอยู่นะครับ ค่อยยิงกาวซ้ำอีกทีนึง โอเค หลังจากนี้ผมก็ใช้กรรไกรตัดตาข่ายที่ส่วนเกินออกนะครับ เราก็จะได้ตาที่เป็นแบบเสร็จสมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แบบว่าเสร็จแบบเสร็จจริงๆ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ลิ้นพันกันนิดนึง ก็ต้องทำใจครับ พอดีด้นสด หมายถึงการพากย์นะครับ ไม่ใช่เรื่องอื่น โอเค เราเข้าเรื่องต่อดีกว่า เดี๋ยวเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งต่อนะครับ เมื่อกี้ต่อยกับแมวนิดนึง พอดีว่าไอ้ตัวเล็กมันไปเล่นกล้องนะครับ มา หลังจากนี้ผมก็ยิงกาวต่อ อัดกาวเข้าไปเลยครับ อืม โอเค ก็ใช้กรรไกรตัดตัวส่วนเกินออกเหมือนเดิมครับ ตัดไปเลย เราก็จะได้ตาสองข้างแล้วนะครับ เป็นตาน่ารักน่ารัก <laughs> โอเค ต่อจากนี้ผมจะใช้คัตเตอร์นะครับ เจาะช่องตาของหัว fursuit ที่เป็นโครงฟองน้ำหรือหัว base นะครับ เจาะออกไปเลยครับ แล้วก็คว้านออกมา แล้วก็ใช้คัตเตอร์ด้ามที่คมกว่าเมื่อกี้มันไม่คม ก็คือเจาะคว้านให้ละเอียดนะครับ ก็คือเจาะให้เขามีขนาดความกว้างพอที่เราจะสามารถยัดตัวช่องมองหรือลูกตาเข้าไปได้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนไปคัตเตอร์ มันไม่คม โอเค เราก็เจาะกันไปเลยนะครับ คว้านออกให้พอประมาณที่จะยัดตัวโครงตาเข้าได้ เข้าไปได้นะครับ ผมก็จะลองเช็คแล้วก็ลองยัดแล้วก็ลองแทะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ หากอธิบายยังไงแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีพูดไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยลิ้นมันพันกัน ไม่มีสคริปต์ครับ คือด้นสดอย่างเดียว โอเค ตอนนี้ผมก็ลองเช็คลองใส่ แล้วก็ต่อด้วยอีกข้างหนึ่งครับ โดยการใช้คัตเตอร์ฉลุเข้าไปเลย แล้วก็ดึงออก แล้วก็เก็บงานนิดนึง ชึบ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เก็บนิดนึงครับ พอดียังยัดไม่หมด อ่าโอเค ขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้กาวแท่งหรือปืนกาวนะครับ ยิงขอบตาเพื่อยึดตัวตากับโครงฟองน้ำหรือหัวเบสนะครับ เพื่ออ่าเสริมความแข็งแรงแล้วก็การที่ไม่การที่ตาเขาจะไม่หลุดไม่ลุ่ยนะครับ โอเค ก็เช็คงานครับ โอเค อ่าผมเพิ่งได้จากเย็บผ้ามาใหม่นะผมก็จะมาลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมก็ใช้อันเดิมเนี่ยมาสามปีแล้ว เห็นไหมครับตัวเล็ก ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ ก็ร้านนี้ก็โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าอันนี้ตลับเมตรเนาะ โอเค ตลับเมตรเช็คดู ใช่ครับ ตลับเมตร อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแผ่นรอง เรามาดูจากเย็บผ้ากันดีกว่าครับ ตัวจากเย็บผ้าเนี่ย ผมก็คือเข้าใจว่าไปซื้อมา แต่ทีนี้คือเข้าใจว่าราคามันก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ครับ คือประมาณ สี่พัน ขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ ก็ผมได้มา ผมก็มาอ่านคู่มืออ่านอะไรนิดๆหน่อยๆครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ fursuit ต่อดีกว่านะครับ เพราะว่าได้จากเย็บผ้าใหม่ก็ลองเครื่องใหม่หน่อย ไปต่อเลยครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเรา อะไรมันเงี้ยวอะไร จะทำงานเนี่ย ลองเครื่องใหม่เนี่ย หนูมาทำอะไรตรงนี้อะลูก นี่มันที่นั่งป๊าที่นั่งหนูอยู่ตรงนู้น เนี่ยมาหลับใส่
โอเค หลังจากที่โดนแมวแย่งที่นั่งก็เพิ่งทะเลาะกันเสร็จนะครับ โอเค อ่านะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนในการที่ผมเอาเทปกั้นก้นเนี่ยครับ อ่า มาลอกงานก็คือลอกทรงนะครับ ที่ผมจะตัดเย็บผ้าจริง ตอนนี้ผมก็ขีดขีดนะครับ ขีดตรงที่ผมจะเอาคัตเตอร์เนี่ยลงคมนะครับ ก็คือว่าตัดตัวเนื้องานว่าเราจะเย็บตรงไหนบ้าง เราจะตัดตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ขีดขีดแบบเป็นลายที่ผมจะตัดนะครับ ตอนนี้ผมก็ขีดไปเรื่อยๆ คือเทคนิคการแปะนะครับ ก็คือเราแปะแค่ครึ่งหัว ครึ่งหัวที่หมายถึงก็คือแบบว่าแปะครึ่งหนึ่งนะครับ สมมติว่ามีหัวเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแค่แปะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือฝั่งหนึ่งแบบในตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแยกส่วนนะครับว่าผมจะใช้ผ้าตรงไหนแปะตรงไหนนะครับ ผมก็เลยจะแยกเอาไว้ โอเค หลังจากที่เราขีดขีดเขียนเสร็จแล้วนะครับ กับการที่เราจะตัดตรงไหนบ้าง ผมก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าจะโดนเนื้อฟองน้ำมันโดนอยู่แล้วครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากมายหรอกครับ ก็แค่เป็นรอยเฉือนนิดนึง ก็ตัดๆไปเลยครับ โอเค หลังจากที่ตัดครบแล้วนะครับ ก็คือทำรอยครบแล้ว ผมก็จะทำการแกะและมาแปะกระดาษที่ผมเตรียมไว้ข้างล่างนะครับ กระดาษที่ผมใช้ผมใช้เป็นกระดาษธรรมดาครับ กระดาษบางๆ แผ่นใหญ่ๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ สามสี่ บาทก็ว่ากันไปครับ ผมก็ค่อยๆแกะ ค่อยๆเอาออกมาทีละชิ้นทีละส่วนนะครับ จะเอาชิ้นไหนออกก่อนก็ได้ครับ แต่ผมจะเรียงตามลำดับที่ผมเล็งเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้เขียนหมายเลขแต่ว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมทำจนผมชำนาญแล้วนะครับ ผมก็ค่อยๆแกะค่อยๆเจือน แล้วก็ค่อยๆเอาออกมาทีละส่วนครับ โอเค หลังจากที่เราได้ทำการลอกงานลงมาในกระดาษเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้กรรไกรนะครับในการตัดตัวเนื้องานที่ได้ลอกออกมาเมื่อกี้นะครับ ตัดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้น ก็วิธีการตัดก็เหมือนกับเราตัดกระดาษตามรูปตอนสมัยอนุบาลหรือป หนึ่ง ป สอง อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือตัดตัดไปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมจำไว้ด้วยนะครับว่าตรงนี้คือส่วนไหนของตัวเนื้องานนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ตัดตัวงานเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำผ้าที่ผมจะต้องใช้ก็คือผ้าสีขาวขนาด สามสิบ มิลนะครับ เอาตัวเนื้องานเนี่ยมาวาดมาลอกลายลงในตัวเนื้องานนะครับ วิธีการลอกลายของผมก็คือผมจะลอกลายฝั่งหนึ่งที่มันเป็นหน้าเทปกาวนะครับ ก็คือขีดขีดเขียนเขียนกันไปก่อนเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะใช้เป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือให้พลิกกลับด้านแล้วก็ลอกลายทับผ้าไปเลยนะครับ ก็คือทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำนะครับ โอเค หลังจากที่ผมลอกลายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับ ปรับไปที่เบอร์ต่ำสุดนะครับ ของผมเป็นแบตเตอเลี่ยนตัดขนสัตว์เนาะ ก็คือผมจะใช้แบตเตอเลี่ยนเนี่ยในการไถขนนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นส่วนที่ผมจะต้องเหลือขนไว้ตรงช่วงนึงนะครับ ผมก็จะค่อยๆไถไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็คือไถไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้เนื้องานหรือจะได้ ทรงที่เราจะต้องการนะครับ บางชิ้นส่วนบางเนื้องานบางตัวนะครับ ที่ผมจะต้องไถเกลียนหมดเลยก็คือ จะทำการแบบว่าตัดไถแบบสุดเลยนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้ผมจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ไถอีกครึ่งหนึ่งก็คือไถไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผมใช้แบตเตอรี่ในการตัดขนเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็จะใช้คัตเตอร์ตัดผ้าตามลายเส้นที่ผมได้ลอกเอาไว้นะครับ ก็คือตัดไปทีละส่วนแล้วค่อยๆบรรจงตัดนะครับ ระวังนิ้วด้วยนะครับ การตัดผ้า แนะนำว่าคัตเตอร์ที่จะตัดผ้านะครับ ควรเป็นคัตเตอร์ค่อนข้างที่จะคมนะครับ แบบต้องคมดีๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวตัดผ้าแล้วผ้าจะมีปัญหาในการที่มันจะตัดแล้วมันจะไม่ขาดนะครับ มันก็เลยต้องมาซ้ำเรื่อยๆแล้วมันจะเข้านิ้ว ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ กับการใช้คัตเตอร์ โอเค เตรียมจากเย็บผ้าเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้ก็จะเริ่มทำการเย็บนะครับ เย็บทุกส่วนทุกตารางนิ้วที่เราจะต้องการเย็บนะครับ ก็คือเย็บไปเลย โอเค ผมเย็บเย็บผ้าอยู่แล้วเจ้าตัวเล็กเริ่มเข้ามาป่วนแล้วนะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่อยากติดต่อสั่งทำ fursuit สามารถติดต่อสั่งทำได้ที่ร้าน Zixky Shop Fursuit ได้เลยนะครับ ผมจะแปะทุกอย่างไว้ที่ด้านล่างอ่า description หรือตรงคำอธิบายนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอในครั้งนี้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน part ต่อไปครับ เจ้าตัวเล็กเริ่มเข้ามาป่วนแล้ว เดี๋ยวผมต้องจัดการแล้วนะครับ สวัสดีครับ